จากเหตุสู่ผล ขั้นตอน คำจำกัดความสั้นๆ บทบาทในวงจร อวิชชา ความไม่รู้จริง ตัวจุดชนวนความเข้าใจผิด ผัสสะ การสัมผัส จุดเชื่อมต่อกับโลกภายนอก เวทนา รู้สึก สุข ทุกข์ เฉย จุดชี้ชะตาว่าจะไปต่อในทางทุกข์หรือไม่ ตัณหา ความอยาก ตัวขับเคลื่อนให้เกิดแรงยึด ชาติ สรัตมรณะ การเกิด และการดับ ผลลัพธ์สุดท้ายที่มาพร้อมความทุกข์ ข้อควรจำ วงจรนี้ไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นวงกลมที่หมุนวน ไซเคิล ตราบใดที่ยังมีอวิชชาเป็นเชื้อไฟ วงจรนี้ก็จะปั่นความทุกข์ให้เราไปเรื่อยๆครับ คุณอยากให้ผมลองยกตัวอย่าง ปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวัน เช่น เวลาเราโกรธใครสักคน หรือเวลาเราอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ โครงสร้างที่คุณยกมา คือ ปฏิจจสมุปบาท dependent origination ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาที่อธิบายว่าทำไมเราถึงยังเป็นทุกข์ และทำไมเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด โดยไม่ได้มองว่าทุกอย่างเกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากเหตุและปัจจัยที่ส่งต่อกันเป็นทอดๆครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น ผมขอสรุปประเด็นสำคัญของวงจรนี้ให้ครับ การแบ่งช่วงเวลา ไทม์ไลน์ วงจรทั้ง สิบสอง สายนี้ถูกเชื่อมโยงผ่านกาลเวลา เพื่อให้เห็นว่าผลในวันนี้มาจากเหตุในอดีต และเหตุในวันนี้จะส่งผลสู่อนาคต อดีตเหตุ อวิชชา สังขาร ส่งผลให้เกิดเราในวันนี้ ปัจจุบัน ผล วิญญาณ นามรูป อายตนะ ผัสสะ เวทนา คือตัวเราและสิ่งที่ได้รับในตอนนี้ ปัจจุบันเหตุ ปัญหา อุปาทาน ภพ คือสิ่งที่เรากำลังทำเพิ่ม ซึ่งจะส่งผลต่อไป อนาคตผล ชาติ ชรามรณะ ผลที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า จุดตัดที่สำคัญ เวทนาขีดมากกว่าตัณหา ในทางปฏิบัติการจะหยุดวงจรนี้ ไม่ได้แปลว่า เราต้องหยุดรับรู้ ผัสสะ หรือหยุดรู้สึกเวทนา เพราะตราบใดที่มีชีวิตเรายังต้องกินข้าวแล้วอร่อย สุขเวทนา หรือโดนแดดแล้วร้อน ทุกเวทนา เป็นธรรมดา จุดที่สำคัญที่สุดคือ สติ ถ้าเรามีเวทนา รู้สึก แล้วขาดสติ จะเกิดตัณหา อยากได้เพิ่ม หรืออยากผลักไสทันที หากเราฝึกสติให้รู้เท่าทัน ความรู้สึกวงจรจะถูกตัดขาดตรงนี้ไม่ไหล ไปสู่ความยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน จนเกิดเป็นความทุกข์ใจ ตารางสรุปย่อจากเหตุสู่ผล ขั้นตอน คำจำกัดความสั้นๆ บทบาทในวงจร อวิชชา ความไม่รู้จริง ตัวจุดชนวนความเข้าใจผิด ผัสสะ การสัมผัส จุดเชื่อมต่อกับโลกภายนอก เวทนา รู้สึก สุข ทุกข์ เฉย จุดชี้ชะตาว่าจะไปต่อในทางทุกข์หรือไม่ ตัณหา ความอยาก ตัวขับเคลื่อนให้เกิดแรงยึด ชาติ สรัตมรณะ การเกิด และการดับผลลัพธ์สุดท้ายที่มาพร้อมความทุกข์ ข้อควรจำ วงจรนี้ไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นวงกลมที่หมุนวน ไซเคิล ตราบใดที่ยังมีอวิชชาเป็นเชื้อไฟ วงจรนี้ก็จะปั่นความทุกข์ให้เราไปเรื่อยๆครับ คุณอยากให้ผมลองยกตัวอย่าง ปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวัน เช่น เวลาเราโกรธใครสักคน หรือเวลาเราอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ